หน้าเขาเพิ่นกะ โอ้ย นี่นะครับเขา
เชื่องครับเชื่องขี่ได้
เชื่องนะครับ ลูกเพิ่นออกมาก็เชื่องแม่นบ่ครับนี่
เชื่องครับลูกมาเชื่องเลย
โอ้ ควายผมก็เอามาผสมกับเจ้าตัวนี้แหละครับ แล้วก็เฮา สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในอำเภอปะปากนะครับ อยู่ในอำเภอปะปากอยู่บ้านนกเหาะนะครับอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าอย่างนอกครับนี่
เจ้าเงินแสนครับผม
เงินแสนนะครับเจ้าเงินแสน
ครับผม อายุสองปีแปดเดือน
สองปีแปดเดือนนะครับเนี่ยตัวนี้
ครับส่วนสูงก็ร้อยห้าสิบโดยประมาณ
โอ้ร้อยห้าสิบโดยประมาณนะครับ
ลูก
สายพันธุ์เพิ่นดีครับ สายพันธุ์เพิ่น
ลูกพ่อเก้าเจริญครับผม
ลูกของก้าวเจริญนะครับ
ครับผม กับแม่
อ๋อ ไผ่
สายอีสานบ้านเรานี่แหละครับ
ไผ่ที่สนใจสายทางก้าวเจริญนะครับ ก็นี่นะครับ เจ้าเงินแสนนะครับ เงินแสน
เดี๋ยวเราแก
ควายผมก็เอามาผสมกับเจ้าตัวนี้แหละครับ แล้วก็เฮาเฮามีผลงานแล้วได้เนาะมีผลงานแล้ว
มีนะครับผม
กี่ตัวแล้วครับ ผลงานจากตัวแล้ว
ที่เห็นมา สามสี่ตัวแล้วครับ เพราะว่าผสมเขาตั้งแต่อายุหนึ่งปี
สี่ตัวนะครับ
หกเจ็ดเดือนนะครับ ผสมเขา
โอ้โห
<laughs>
<laughs> เพิ่นเริ่มผสมแต่น้อยนะครับ
ครับ ก็ผสมไม่
จัดแต่น้อยวะเถาะ
เราเราไม่ผสมเยอะผสมพอได้ดูผลงานเขาก่อน
อืม
ว่าจะเอาไปผสมให้กับพี่น้องเขาได้บอนะ
ผลงานในคอกนะครับ ผลงานในคอกก็มีเนาะครับ
ครับ
มีอยู่สองสองตัวเนาะ
ครับผู้หนึ่งเมียหนึ่ง
ผลงาน ผลงานมีอยู่ หนึ่งหนึ่งตัวผู้หนึ่งตัวเมียนะครับ เบื้องก้นมันนะครับ โอ้โห
ช่วงนี้ผอมนะครับผม
<laughs>
ไม่มีหญ้าเขียวให้กิน <laughs> กินแต่ฟาง
ครับ โอ้ถือว่าพร้อมครับซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่นะครับหน้าเขาเพิ่นกะ โอ้ย นี่นะครับเขา
เชื่องครับเชื่องขี่ได้
เชื่องนะครับ ลูกเพิ่นออกมาก็เชื่องแม่นบ่ครับนี่
เชื่องครับลูกมาเชื่องเลย
โอ้
ตามพันธุกรรมเขา
นี่นะครับถ้าตามพันธุกรรมนะครับ ลูกออกมาก็เชื่อง พ่อแม่เชื่องนะครับ ลูกออกมาก็เชื่องนะครับ ในคอกของเฮามีสองตัวนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว ใครอยากดูแลอีกใครอยากเอาไปดูแลก็สามารถ คุยกับเพื่อนได้นะครับสำหรับเกษตรกรในอำเภอปะปากนะครับ ถ้าถ้าถ้าสนใจติดต่อ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นให้ด้านล่างนะครับ ว่า ว่าเบอร์โทรอย่างก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้เพื่อนก็ ถ้าใครอยากเอาไปดูแลก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากเอาไป คุมฝูงนะครับ หรือว่าอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มก็สามารถคุยกับพี่เพื่อนได้นะครับ เพราะว่า คุยง่ายๆนะครับ สำหรับเจ้าเงินแสนนะครับ ผลงานก็มีแล้วหลายตัวนะครับ ในในคอกกับสองตัวแล้ว ผมจะได้ถ่ายให้ดูนะครับ ไอเดี๋ยวบาทนี้ ตัวนี้นี่เพิ่นกินเพิ่นกินอย่างแน่ครับ เป็นหลักๆ
ตอนนี้ก็ส่วนก็เป็นฟางนะครับผม
ฟางเนาะมีหัวอาหารเสริมบ่ครับ
หัวอาหาร หัวอาหารหัวอาหารเขาเขาก็กินครับ แต่ว่าเขากินบ่หลายเดะ
อ๋อ
เขากินถ้วยบางถ้วยนี่เขาก็กินบ่เบิด
โอ้ กิน
เพราะว่าเนื้อหนังเขามันได้มาโดยพันธุกรรมเขา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาเขาจะกินบ่หลายครับผม แล้วก็เราบ่ได้บ่ได้กรอกบ่ได้หยังเขา
กิน อ๋อหัว
ให้เขากินเองอะนะเขากินเองเขาถ้วยหนึ่งกินบ่เบิดดอก
อือฮึ อืมถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกพ่อพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ฝากไว้นะครับ อยู่บ้านนกเหาะตำบลปาปากอำเภอปาปากจังตำบลตำบลโคก
ตำบลโคกสูง
โคกสูง
ครับผม
บ้านนกเหาะตำบลโคกสูงอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับสำหรับเจ้าเงินแสนนะครับใครที่สนใจก็สามารถทั้งในและนอกสถานที่นะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างล่าง ติดต่อมาได้นะครับ มีรถรับส่ง มีรถไปผสมให้นะครับ ถ้าใครจับสัตว์ไม่ไม่ดี ใครจับสัตว์ไม่เป็นก็สามารถเอามาฝากได้นะครับ ฝากได้ สองสาม วันนะครับ ในราคาเดิมในราคา พันห้าร้อย นะครับ โอเคสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ